ในการเจริญพระกรรมฐาน <coughs> สำหรับการพูดเรื่องกรรมฐานวันนี้จะพูดตั้งแต่เล็กน้อยไปถึงมาก หมายความว่าจะพูดตั้งแต่ต่ำไปถึงสูงตามกำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่หลายหลายคนที่มา ถ้ายังไม่ทำไม่เคยทำอะไรมาก่อน เรียกว่ายังใหม่จริงๆไม่เคยฝึก <coughs> ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ความจริงเรื่องคำภาวนานิญาโยมพุทธบริษัทที่นี่ไม่จำกัดคำภาวนา เพราะว่าเวลากลางคืนเป็นสุขวิปัสสโก ท่านจะใช้คำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าญาติโยมที่ใหม่จริงๆขอให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ ก็ว่ายังไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ความจริงการใช้เวลาจริงๆเวลาภาวนาให้เวลา20นาที แต่ว่าในช่วง20นาทีนี้อาจจะคุมกำลังใจไม่ค่อยอยู่มากนัก คือรู้ลมหายใจเขาออกไปบ้างภาวนาตามบ้าง แต่บางขณะจิตก็พลาด จากคำภาวนาพลาดจากลมหายใจเข้าออก คิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าทุกคนอยู่ในเกณฑ์ฝึก เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ ท่านที่จิตจะไม่แล่ไปสู่อารมณ์ภายนอกคือไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็เฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น พระโสดาสีทาคานาคานี้ยังมีทั้งหมด ในสำหรับญาติโยมที่ใหม่จริงๆก็ใช้ ง่ายๆโยมนะให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าจิตมันคิดอะไรอื่นเข้ามาแทรกรู้สึกตัวว่าเริ่มใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ นี่ได้ญาติโยมที่เคยปฏิบัติมาแล้วต้องการอารมณ์ทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิวรณ์5ประการ นิวรณ์5ประการนี้มีความสำคัญมากเพราะเป็นตัวตัดสมาธิ คือกำลังของสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป จะมีขึ้นมาได้ต่อเมื่อนิวรณ์ยังไม่เข้ากวนใจ สำหรับนิวรณ์นี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทุกคนต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ สำหรับพระอนาคามีก็ตัดนิวรณ์ได้แค่2ตัวต้น อีก3ตัวยังตัดไม่ได้ อีก3ตัวจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นเมื่อเรามีความจำเป็นต้องมีนิวรณ์คู่อยู่กับใจ เมื่อเวลาที่เราทำสมาธิถ้ามีนิวรณ์กวนใจ <coughs> เวลานั้นสมาธิไม่เกิดก็ไม่เกิด ก็ต้องพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการโดยไม่นึกถึงมันเลย นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ หรือรักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นต้น แล้วก็ประการที่สองความไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนา รายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ สำหรับญาติโยมพุทธบริษัท <coughs> ที่ต้องการให้จิตถึงฌาน <coughs> ก็ต้องพยายามควบคุมกำลังใจอย่าให้กำลังใจเข้าไปหานิวรณ์ วิธีควบคุมกำลังใจก็ไม่มีอะไรมากคือเอาจิตใจตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าให้ออก ให้ใจเข้าเรารู้หายใจเข้า หายใจออกก็รู้หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ถ้ารู้ว่าหายใจอย่างนี้นิวรณ์เข้าไม่ได้ <coughs> นิวรณ์ห่างไปชั่วคราวนอกจากหลังจากนั้นก็ภาวนาควบ คำภาวนานี่จะใช้อะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าถ้าไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไรดีให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าทำอย่างนี้ขณะใดที่จิตไม่มีนิวรณ์ห้าเข้าควบคุม คือจิตไม่คล้องในนิวรณ์ห้าเวลานั้นความรักในระหว่างเพศก็ไม่มีความรู้สึก ความไม่พอใจก็ไม่มีความรู้สึกความง่วงก็ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ไม่มีนึกถึงลมหายใจเข้าออกนึกถึงคำภาวนาเป็นปกติ อารมณ์สงสัยในผลการปฏิบัติก็ไม่มี แต่ว่าหูยังได้ยินเสียงทุกอย่างครบถ้วนเขาพูดอะไรเรารู้ แต่ขณะนั้นบังเอิญหูได้ยินเสียงแต่ไม่รำคาญในเสียง อาการอย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน ความจริงปฐมฌานในมีอาการไม่สูงนักไม่ใช่สมาธิสูงมาก ก็ยังมีสภาพตามปกติหนึ่งยังรู้ลมหายใจเข้าออก รายการที่สองรู้คำภาวนา จิตก็ไม่ได้ดับรายการที่สามหูได้ยินเสียงครบถ้วนทุกอย่าง เขาพูดแรงเขาพูดเบาร้องรำทำเพลงก็รู้หมด ฟังด้วยเสียงรู้เรื่องหมดแต่ว่าหูไม่รำคาญใจไม่รำคาญในเสียง ถ้าจิตไม่รำคาญในเสียงเวลานั้นเป็นปฐมฌาน เอาละคุยแค่ปฐมฌานก็พอตอนนี้ถามว่าจิตไม่รำคาญในเสียงมันก็จะมีอาการชั่วคราว ประเดี๋ยวสมาธิก็พลาดคืออารมณ์ต่ำลงมาเกิดรำคาญในเสียง ถ้าเกิดรำคาญในเสียงอย่างนี้ถือว่าเวลานั้นจิตต่ำจากปฐมฌาน นี่สำหรับในตอนต้นตอนกลาง แต่ตอนสุดท้ายถ้าญาติโยมพุทธบริษัทบางท่าน มีความประสงค์เพื่อมรรคผลเบื้องสูงต่อไป ก็ให้พิจารณาสัญญชน์10คือสัญญชน์10เอาแค่3เบื้องต้นก่อน คือสัญญชน์3เบื้องต้นถ้าตัดได้ ก็เป็นอารมณ์ของพระโสดาหรือพระสกิทาคามี ว่าถ้าเป็นโสดาบันอารมณ์โสดาบันก็หยาบหน่อย ถ้าอารมณ์ละเอียดก็เป็นอสกิทาคามี สังโยชน์3ก็คือ1สกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรานี่เป็นพื้นฐานเดิม แต่ว่าสำหรับอารมณ์ของพระโสดาบันสกิทาคามี ยังไม่ถึงกับปล่อยร่างกาย เรามีความรู้สึกแต่เพียงว่าชีวิตคือร่างกายนี้มันต้องตาย เวลานี้เรามีชีวิตอยู่ก็จริงแหละแต่ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายแน่ ทีนี้ถามว่า ยังมีความรักร่างกายไหมก็ยังตอบว่ายังมีความรักร่างกายอยู่ แต่ก็มั่นใจว่าร่างกายมันต้องตายไม่ติดมันเกินไป พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดียังมีการรักสวยรักงามทุกอย่าง ยังมีความรู้สึกในระหว่างเพศยังมีการแต่งงานคนแต่งงานแล้วก็ไม่ต้องเลิกกัน ใช่ลงใจอ่อนๆก็คิดว่าคู่ครองก็ดีเราก็ดีไม่ช้ามันก็ต้องตายเหมือนกัน เมื่อคิดว่าจะต้องตายก็ตั้งใจสร้างความดี ความดีที่ทำต่อไปก็เป็นสัญญาข้อที่สอง คือวิจิกิจฉาไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ นั่นก็หมายความว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ และต่อไปก็ตัดสัญญาข้อที่สามคือศีลปตปรามาส พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดียังไม่ใช่ศีลแปด พระโสดาบันและสกิทาคามีจะรักษาแค่ศีลห้าหรือกำหนด10คือยังไม่ต้องอดข้าวเย็นยังมีคู่ครองได้ คำว่าศีลปตปรามาสก็หมายความว่ารูปคำศีลไม่หมายความไม่รักษาศีลด้วยความจริงจัง รักษาศีลมีศีลทรงตัวบ้างศีลขาดบ้างบกพร่องบ้าง ตอนนี้เราไม่เอาละเราจะตัดสัญญาข้อนี้ ตั้งใจรักษาศีลด้วยความจริงใจ แม้แต่สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งในห้าในห้าสิกขาบทมีปาณาติบาตเป็นต้นมีสุราเป็นที่สุด เราจะไม่ยอมละเมิดทุกอย่าง แต่ว่าใหม่ๆมันก็ต้องลืมบ้างเป็นของธรรมดา ต่อไปถ้ามีอาการเคยชินเข้า ศีลก็จะมีการทรงตัว ถ้าขณะใดถ้าศีลมีการทรงตัวก็หมายความเราจะไม่ลืมกันแน่ เจตนาที่ตั้งใจทำลายศีลไม่มีในเราเวลานั้นที่ว่าท่านทรงอารมณ์ของพระโสดาบันและสกิทาคามีไว้ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟัง เอาแค่นี้ก่อนดีไหม ในชาติแค่คือพระโสดาบันนะ เมื่อถึงอรหันต์นี่ฉันจะไม่มีข้าวกินนิพพานกันหมด อันนี้ก็มาเล่าเรื่องสู่กันฟังนิดหน่อยแก้ง่วง นี่ว่ามา15 นาทีก็ที่จะเริ่มง่วงกันแล้ว คนฟังง่วงและไม่ง่วงก็ไม่ทราบแต่ฉันเริ่มง่วง ก็เป็นนั้นว่าต่อไปนี้ก็จะคุยกันเรื่องพระดาบสสององค์ เคยคุยทั้งคนที่มีความไม่ประมาท แต่ว่าท่านสององค์นี้ก็ไม่ใช่พระอริยเจ้ายังเป็นผู้ทรงฌานโลกี ในพระธรรมบทภาคที่สองเรื่องพระนางสามาวดีที่นี่เป็นตอนต้น ในตอนต้นเขายังไม่กล่าวถึงพระนางสามาวดี เป็นกล่าวว่ามีกษัตริย์สององค์ และอยู่สองประเทศติดต่อกันกษัตริย์ทั้งสององค์นี้ก็เป็นเพื่อนกัน คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ตอนรุ่นหนุ่มไปเรียนวิชาคมด้วยกับสำนักเดียวกัน ออกมาแล้วเมื่อสมัยเมื่อพ่อตายทั้งสองฝ่าย ต่างคนต่างก็เป็นกษัตริย์ กษัตริย์องค์ที่หนึ่ง ชื่อว่าอลปกัปปะ ชื่อเหมือนเมือง เมืองก็ชื่อว่าแคว้นอลกัปปะเหมือนกันตัวกษัตริย์เองก็ชื่ออลกัปปะ องค์ที่สองมีเมืองชื่อ ที่ นัทีกัปปะ เวททีปกะ เวททีปกะก็เป็นชื่อเหมือนกันตัวกษัตริย์ก็ชื่อเวททีปกะ ทั้งสององค์นี้เมื่อเป็นกษัตริย์แล้ว ปกครองประเทศชาติมากี่ปีก็ไม่ทราบตามบาลีไม่ได้บอก แต่มาขั้นสุดท้ายบอกว่าลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ทั้งสองกษัตริย์ก็มีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของไม่เที่ยง มาเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด แม้แต่สิ่งที่เรารัก เมื่อเราตายไปแล้วคนที่เรารักหรือเขารักเราเขาไม่ตายตามเราไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ร่างกายของเราที่เรารักที่สุดทนุถนอมมากที่สุด เมื่อเราตายไปแล้วเขาก็ฝังบ้างเขาก็เผาบ้างทอดทิ้งเสียบ้าง ร่างกายก็ไม่ตามไป แต่สององค์เมื่อมาพบกันตามปกติแต่พบกันอยู่เสมอก็ปรึกษาหารือกันว่าการเป็นกษัตริย์ของเราก็เป็นความดี เป็นคนที่โตกว่าทุกคนในประเทศ แต่ว่าสิ่งที่เราโตกว่าไม่ได้นั่นก็คือพญามัจจุราช พญามัจจุราชโตกว่าเราแน่สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย ถ้าเราจะขืนครองความเป็นฆราวาสอยู่ก็ไม่เป็นเรื่อง ทั้งสองคนออกบวชดีกว่า ก็ทรงตัดสินใจพร้อมกันเราสององค์จะออกบวช เมื่อตัดสินใจร่วมกันแล้วต่างคนก็ต่างกลับเข้าประเทศ สละราชสมบัติ มอบราชสมบัติให้แก่ราชโอรส กับพระมเหสี เมื่อมอบราชสมบัติเสร็จทั้งสององค์ก็ปรก็บวชเป็นดาบสไม่ต้องมีอุปัชฌาย์ ต่างคนต่างตั้งใจเข้าป่าไปร่วมกัน พอเข้าถึงหิมวันนประเทศป่าที่มีหมอกมีความหนาวสูง เมื่อคนไปไม่ค่อยจะถึง ทั้งสองท่านก็อยู่ด้วยกัน ต่อมาวันหนึ่งทั้งสองท่านก็มาหารือกันว่าการที่เราออกบวชเนี่ยไม่ใช่เราเป็นคนสิ้นไร้ไม่ตอก เราไม่มีจะกินเราไม่มีทรัพย์สินออกบวชก็อีกเรื่องหนึ่งต่างหากอันนี้เราเป็นกษัตริย์ เราต้องการออกบวชเพื่อต้องการอยู่สงัด มีกายสงัดมีจิตสงัด แต่ว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันสองคนก็ถือว่าไม่สงัด เพราะยังคุยกันเนี่ยไม่สงัดอารมณ์ต่างกันบ้างบางโอกาส ในความขัดข้องในใจอาจจะมีถ้าอย่างนั้นเราแยกกันอยู่ดีกว่า ทั้งสองกษัตริย์ฤาษีก็ตัดสินใจแยกกันอยู่ ก็เลยบอกว่าท่านยังอยู่ถ้ำโน้นภูเขาลูกโน้นผมจะอยู่ลูกนี้ ในตอนต้นก็ปรึกษาหารือว่าตกลงว่าถึงวันกึ่งเดือนคือวันกลางเดือนกับวันสิ้นเดือน ซึ่งเป็นวันอุโบสถ ก็ต่างคนต่างมาพบกัน ภายในไม่ช้าทั้งสององค์ก็มีความเห็นตรงว่ากันว่า ในขณะที่เรายังมีการพบกันอยู่อย่างนี้ก็ยังชื่อว่ายังมีการสังคมเกลื่อนกลน ยังมีการ <coughs> ปะปนเกลื่อนกลนเป็นหมู่คณะ เอางี้ดีกว่าต่อไปเราไม่พบกัน แต่ว่าถึงเวลาครึ่งเดือนวันกลางเดือนและวันสิ้นเดือน เวลากลางคืนให้ทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างจุดไฟสุมไฟขึ้นเป็นสัญญาณว่ายังไม่ตาย พอตกลงกันแบบนี้แล้วทั้งสองกษัตริย์ก็แยกกันและปฏิบัติตามนั้น <coughs> ต่อมาภายในไม่ช้าเวททีปกะ ที่แยกไปอยู่ภูเขาหนึ่งตาย พอตายจากความเป็นคนในฐานะที่ท่านทรงฌานโลกี แต่ก็บังเอิญเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายถ้าเข้าฌานตายต้องไปเป็นพรหม เวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายก็เวลาตายก็จิตอยู่ในสมาธิพอสมควรไม่ได้ไม่ถึงฌาน ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มาก แล้วก็มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร อันนี้เป็นผลของสมาธินะแล้วต่อมาท่านก็พิจารณาว่าเรามีทิพยสมบัติเพราะเหตุอะไร เทวดาและนางฟ้าทุกคนเนี่ย <coughs> ทุกท่านเวลาที่ตายไปแล้วเป็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีเขาจะพิจารณาแบบนี้เสมอ ว่าเขามีทิพยสมบัติมีความสุขและเพราะเหตุอะไรก็ทราบว่าเราสองคนเป็นกษัตริย์ มอบราชสมบัติให้แก่ลูกและต่อมาก็มาอยู่ป่าเจริญสมาธิและมีสมาธิพอสมควรแล้วก็ตาย เพราะกำลังที่มีสมาธินี่เป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่ <coughs> มีฤทธิ์มาก เวลานี้เพื่อนของเราอยู่ที่ไหนก็ทราบว่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่ คืออลกปะ ทั้งเวททีประกาศเทวดาก็ลงมาจากความเป็นเทวดาลงมาเมืองมนุษย์แปลงกายจากเทวดาเป็นคนเดินทาง แล้วก็เดินทางเข้าไปหาท่าน อลกปะ พอเข้าไปถึงแล้วก็ยกมือไหว้ต่างคนต่างทักทายกันที่แปลงกายมาเป็นคนรูปเดิมไม่เหมือนรูปเดิมนะ ท่านอลกปะก็ถามว่าท่านมาจากไหน ท่านเวททีประกาศก็บอกว่าผมเป็นคนเดินทางครับหลงทางมา พอคุยสองสามคำท่านเวททีประกาศก็ถามว่าพระคุณเจ้าอยู่ที่องค์เดียวหรือครับ ท่านอลกปะก็บอกว่ามีด้วยกันสององค์คือเพื่อนกันต่างคนต่างเป็นกษัตริย์ เพราะว่าเมื่อวันเที่ยงกลางเดือนเมื่อวันวานนี้ ทางนี้สุมไฟขึ้นทางโน้นไม่สุมไฟรับ แสดงว่าเพื่อนของเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ท่านเวททีประกาศก็บอกว่าเพื่อนของท่านองค์นั้นคือผมเองครับ ท่านรักปะก็ถามว่าท่านตายไปแล้วเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านเวททีประกาศก็บอกว่าเวลานี้ผมไม่เกิดเป็นเทวดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร และก็เป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ก็จึงถามท่านเวททีประกาศว่าท่านมีความสุขหรือมีความทุกข์ ท่านเวททีประกาศก็บอกว่าความทุกข์อย่างอื่นของเราไม่มี ถ้าว่าผมมีความทุกข์อย่างเดียวคือพวกช้าง ช้างมันมากวนใจผมเต็มอยู่เสมอ ลานหน้าถ้ำนี่ทำให้เรียบเรียบ ตอนเช้าเช้าบางทีลาช้างมันคุบ้างให้เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นฝุ่นแล้วขี้รถบ้าง ผมก็ต้องไปถมบ่อให้มันเต็ม ทำพื้นที่เรียบไปโกยขี้ช้างทิ้ง ท่านเวททีประกาศบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะช่วยไล่ช้างให้เอาไหม ท่านรับประกาศก็บอกว่ารักปะก็บอกว่าเอาแต่ว่าแทนที่ท่านเวททีประกาศท่านจะช่วยไล่ช้างนะ ท่านให้พินไว้อันหนึ่งพินมี3 สาย แล้วให้มนต์ไป3 บท ใครอยากได้มนต์ก็ไปขอเองนะใจลงนะ มีมนต์3 บททั้งหมดพินสายที่หนึ่ง เวลาที่ท่านดีด แล้วก็ไล่เวทคือมนต์บทที่หนึ่ง อย่างนี้ช้างจะวิ่งหนีขนาดไม่เหลียวหลังกลัวมาก ถ้าดีดพิณสายที่สอง แล้วก็ไล่เวทไล่ว่าคาถาบทที่สอง อย่างนี้ช้างวิ่งหนีไปแล้วก็เหลียวหลังดูนิดหนึ่งแล้ววิ่งต่อไปไม่กลับ ถ้าท่านดีดพิณสายที่สามแล้วว่าคาถาบทที่สาม อย่างนี้ช้างนายฝูงจะคุกเข่าไม่ขี่คอ แล้วท่านจะใช้งานอะไรก็ได้ตามความประสงค์ ท่านเวททีพระองค์ก็ปะ บอกแบบนั้นแล้วอ่านบอกแบบนั้นแล้วก็หายไป มอบพิณแล้วให้คาถาแล้วก็หายไป เป็นนั้นว่าอันทังอลกปะ ก็ปฏิบัติตามนั้นทดลองดู เมื่อช้างประมาณแสนตัวเข้ามาตั้งดิดพิณสายที่หนึ่ง ว่าคาถาบทที่หนึ่งช้างก็วิ่งหนีไม่เหลียวหลัง ต่อมาวันที่สองทดลองสายที่สองก็ปรากฏมีผลตามนั้น พอสายที่สามมันดีดมาก็ปรากฏว่าช้างนายโขลงคุกเข่าไม้ขี่คอ ก็เป็นว่าท่านยังมีความสุขเพราะสายพิณ อันนี้ที่นำเรื่องนี้มาเล่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเรื่องนี้จบไม่ได้นิยมนะ3 วันนี้ถ้าคุยกันวันละชั่วโมงไม่จบ ยาวมาก ก็ต้องการให้ญาติโยมรู้ผลว่าการเจริญสมาธิ อย่างญาติโยมพุทธบริษัทมาทำสมาธิเนี่ย บางท่านจะมีความรู้สึกว่าเรานี่ได้น้อยหรือเกิน สมาธิอ่อนมากอะไรอย่างนี้เป็นต้น บางทีก็ไปคิดว่าจิตเรามีความสงบ แต่ว่าการที่ทรงสมาธิก็ถือกันแบบนี้นะ ว่าขณะใดที่จิตเรายังมีกุศลอยู่อารมณ์เป็นกุศล คือหนึ่งเวลานั้นจิตไม่คิดจะฆ่าสัตว์ ไม่คิดจะลักทรัพย์ไม่คิดจะพฤติผิดในกามไม่คิดจะมุสาวาทไม่คิดจะดื่มสุราเมรัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้เฉพาะเวลาน้อยๆที่เวลาที่ญาติโยมมาประชุมกันก็ตามเวลานั้นท่านถือว่าเป็นผู้ทรงศีล ด้วยการที่ท่านตั้งใจไม่ละเมิดสิกขาบท5 ประการ อย่างนี้เขาชื่อว่าศีลานุสติกรรมฐาน เป็นสมาธิกองหนึ่งในกองใน10 กอง การนุสติมี10เป็นกองหนึ่งคือนั่นคือศีลานุสติกรรมฐาน ศีลานุสติกรรมฐานนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนา แต่จิตตั้งใจสงบคิดว่ามาจากบ้านขณะที่มาจากบ้านตลอดเวลาที่นั่งที่นี่ เราจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ในศีลห้าก็ตามกำหนด10ก็ตามในศีลแปดก็ตามตามแต่ความพอใจ แล้วเราก็สามารถทำได้จริงๆมาถึงที่นี่แล้วเมื่อตั้งแต่มาถึงที่นี่ หนึ่งเราก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติผิดในกามไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราเมรัย จิตใจตั้งตรงทรงได้แบบนี้อย่างนี้ที่มีสมาธิในศีลานุสติกรรมฐานไม่มีแล้วนะ ว่าหลังจากนั้นถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ทุกคนก็มีความเคารพแล้วนะ ถ้าไม่มาที่ท่านที่มานี่ทุกคนถ้าไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าไม่มีใครมา ถ้ามีความเคารพพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเป็นสมาธิในพุทธานุสติ มีความเคารพในพระธรรมคำแนะนำ ก็ชื่อว่ามีสมาธิในธรรมานุสติ มีความเคารพในพระสงฆ์ก็จะมีสมาธิในสังฆานุสติ รวมความว่าเท่าที่มาเนี่ยสมาธิมีตั้งหลายกอง คือหนึ่งพุทธานุสติมีความเคารพพระพุทธเจ้ามีแล้ว สองธรรมานุสติเวลาที่กล่าวธรรมทุกคนเงียบสงัดแสดงมีความเคารพในพระธรรมอันมีแล้ว ในการที่สามสังฆานุสติมีความเคารพในพระสงฆ์มีแล้ว และรายการที่สี่ทุกคนที่นั่งอยู่นี่ไม่มีใครขาดศีลก็มีสมาธิในศีลานุสติก็สี่กองนี้มีแน่นอน ในเมื่อสี่กองนี้มีแน่นอนและผลข้างหน้าจะเป็นยังไงสมมติว่าเราไม่มีโอกาสจะนั่งหลับตา ถ้าขณะที่หลับตาภาวนาก็เอาจิตทรงตัวไม่ได้ก็คิดโน่นคิดนี่ ก็มาดูผลข้าที่เราเว้น เอาสี่กองนั้นมันมีแล้ว นี่เอาเราผลของกองเดียว คือพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ตัวอย่างมันก็มีมาในเรื่องราวของนางสามาวดีเหมือนกัน เรื่องโกตุหริกะ คือเรื่องล้ำเข้าไปนิดหน่อย โกตุหริกะนี่ สองคนตายายเป็นคนจนข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล เธออยู่เมืองอัลลกปะ เวลานั้นอหิวาตกโรคเกิดขึ้น สองคนตายายมีลูกอ่อนๆคนหนึ่งยังคลานไม่ได้ ตั้งใจว่าจะไปเมืองโกสัมพี ก็อาหารเท่าที่มีข้าวสุกข้าวสารบ้างก็ใส่กระเช้ามา กินในป่าได้แค่3 วันอาหารหมด เดินทางยังไม่เต็มครึ่งป่าดีเลยไม่ถึงครึ่งทาง ก็ต้องอดอาหารกันมาอีก3 วันในที่สุด โกตุหริกะตัดสินใจทิ้งลูกมันทนไม่ไหวหิวก็หิว3 วันได้อด ก็เอาลูกไปวางไว้โคนต้นไม้ใบไม้รอง ต่อมาภรรยาไม่เห็นลูกก็ถามว่าถามสามีว่าลูกไปไหนที่บอกวางไว้ที่โน่น เมื่อสองคนกลับไปดูก็ปรากฏว่าลูกตายซะแล้ว นี่เป็นผลอันเป็นว่าเขาไม่มีเจตนาในการฆ่าลูกแต่ความหิวบังคับมันอุ้มไม่ไหว สองคนตายายก็เดินมาไปถึงเขตเมืองโกสัมพี ก็พอดีบ้านถึงบ้านในโคบาลคนเลี้ยงวัว ในโคบาลเขาทำบุญวันนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเขานิมนต์ไว้ประจำ ก็เข้าไปบ้านนั้นเมื่อเข้าไปถึงบ้านนั้นในโคบาลก็ถามว่าสองคนมาธุระอะไรเธอก็บอกว่ามาจากเมืองอรักปะ อดอยากมากจะมาหางานทำ ในโคบาลเห็นว่าทั้งสองคนอิดโรยมากเธอก็บอกว่าเรื่องงานทิ้งไว้ก่อนที่นี่มีเยอะมันยังไม่ต้องพูดกัน พูดก็ได้เพียงว่าเธอจะบริโภคอาหารไหมกินข้าวก่อนก็แล้วกัน เธอก็ตักข้าวมาทุกปายาตมาให้คนในชามใหญ่ๆ ท่าน สำหรับท่านสามีเห็นข้าวก็ไม่รอแล้วใช่ไหมโกตุหติกะ มันไม่ยั้งตัวภรรยากินเล็กๆน้อยๆเพื่อห่วงสามีแต่ความจริงชามมันก็ใหญ่ สามีกินหมดภรรยาห่วงสามีถามว่าพอไหมสามีบอกยังไม่พอ ก็ส่งส่วนทิ้งตัวให้ไป ในสามีขณะกินส่วนของภรรยาไม่ทันจะหมดตาย ตาย แต่ก่อนจะตายก็ไปเห็น สุนัขก็ประจำบ้านเนี่ยของนายโคบาลเขาเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเวลาเขากินอาหารเวลานั้นนายโคบาลก็กินอาหาร กินบ้างแบ่งสุนัขกินบ้างเธอคิดในใจว่าสุนัขมันดีกว่าเรา กินอาหารดีๆอย่างนี้เราเป็นคนไม่ได้กินอาศัยที่จิตใจสนใจในสุนัขตายจากความเป็นคนเข้าท้องสุนัขเป็นลูกสุนัขไป อันนี้ต้องขอเล่าลัดๆเหลือเวลา2 นาที หลังจากนั้นเกิดมาเป็นสุนัขแล้วก็มีความเคารพในพระบาเจกพระเจ้ารักมากเคารพมาก ขนาดเจ้านายใช้ไปนิมนต์พระบาเจกพระเจ้าเธอสามารถทำได้ แต่พอพระบาเจกพระเจ้ากลับ พระเจ้าเหาะลับตาเธอไปขณะที่เหาะไปเธอเห่าบ้างหอนบ้างแสดงความอะไร พอพระปัจเจกพระเจ้าลับตาไปก็ตายจากความเป็นสุนัขขาดใจตายเพราะนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า การนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ฉะนั้นสุนัขตัวนั้นตายจากความเป็นสุนัขก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร อาศัยที่เห่าที่หอน นิมนต์พระเจ้าพุทธเจ้าบ้างส่งเสียงตามพระเจ้าพุทธเจ้าบ้าง ก็เป็นเทวดาที่มีเสียงดังมาก ท่านบอกขนาดกระซิบกระซิบดังไป16 โยชน์ แย่นะ มาบ้านเราก็แย่แล้ว ถ้าพูดดังถ้าพูดเต็มที่หัวเราะเต็มที่ดังก้องดาวดึงส์ นี่รวมความว่าเฉพาะพุทธานุสติอย่างเดียวบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนั่นเขาเป็นสุนัขนะ สุนัขไม่มีการรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ เป็นแต่เพียงว่าเห็นพระพุทธเจ้าท่านใจดี นั้นก็แสดงความรัก เมื่อมีความรักในท่านนึกถึงในท่านการนึกถึงพระพุทธเจ้าเขาถือเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ก็ตายจากความเป็นคนในสงพุทธานุสติทำให้เธอไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มานั่งทุกคน เวลานี้ได้บอกแล้วว่าอนุสติสี่รายการนั่นเขามีรายการเดียวมีพุทธานุสติ ญาติโยมมีพุทธานุสติด้วยนึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้า มีธรรมานุสติเคารพพระธรรมสังฆานุสติเคารพพระสงฆ์ ในขณะที่อยู่ที่นี่ก็มีศีลานุสติเคารพในศีล ท่านมีอนุสติทั้งสี่อย่างอย่างนี้ถ้าอย่างน้อยสุด การไปเกิดเป็นเทวดาที่นางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นของไม่ยากอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้ว ตอนนี้ไปเขาญาติโยมหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน